นอนแช่น้ำดีกว่า แม่ วันนี้วันอะไร
วันอะไร วันนี้วันอะไร
วันนี้วันค่าขนมไง ไหนอะของหนู
เอ้า วันนี้วันจ่ายค่าขนมเหรอเอ้ยจะจ่ายค่าขนมทีไรจำไม่ค่อยได้ทุกทีเลย
แหมทำเป็นจำไม่ได้ ไม่ต้องห่วงหรอก มีคนช่วยเตือนความจำเยอะ มาแม่ จ่ายมา เดี๋ยวหนูอ่ะจะได้ไปนอนแช่น้ำให้สบายใจ
จ่ายเหรอ อันนั้นน่ะน่ะ
มาอีกอะแม่ลีลาอะไรอีกเนี่ย
ฮะ มันก็ได้ง่ายไป ถ้าอยากได้อ่ะ ใช้หมองหน่อย
อีกแล้วเหรอ
ถ้าอยากได้อ่ะก็ตามมา
เฮ้ย จะแช่น้ำสักหน่อย เอาตังค์ก่อนดีกว่า อะไรอะแม่ ให้ทำอะไรอีกอะ
แค่ยกคันธบัตรสามก้านแล้วให้เหรียญอะอยู่ในบ้าน
อ๋อ แค่ยกสามก้านเราให้เหรียญมันอยู่ในบ้านใช่ไหม
ใช่ ถ้าทำได้อะค่อยมาเอานะจ๊ะ ไปแล้ว
จะแช่น้ำให้สบายใจ ต้องมานั่งปวดหัวอีก ไม่ได้ แม่บอกต้องสามที ไม่ได้ โอ้ย นึกว่าจะง่าย ไม่ง่ายแฮะ โอ้ย
อ้าวซีซ่าไปไหนมาลูก
อ่ะไปขี่ล้อเดียวเล่นมาแม่ วันนี้วันแจกค่าขนมไม่ใช่เหรอแม่
ใช่
ไม่ใช่ แล้วรออะไรอ่ะแม่
เอ๊ะยังไม่รู้สิเราอ่ะ
รู้อะไรอ่ะแม่
ถ้าอยากได้ค่าขนมไปถามเจ๊ว่าทำยังไง
หึถามเจ๊เหรอ
ใช่
โอ้ย ยากแฮะ คิดไม่ออก หมุนทางนั้นทางนู้นทางนี้ก็ไม่ได้
เจ๊ ทำไมหัวเจ๊เป็นงั้นน่ะ
ทำไมมันเป็นไง
ทำไมมันยุ่งวุ่นวายงั้นน่ะ
อ๋อ สงสัยเจ๊คิดไม่ออกเกาหัวเยอะไปหน่อยมั้ง
<laughs> มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ยากไม่ยากไม่รู้แต่เจ๊หมุนไปหมุนมาไม่ได้สักทีเนี่ยน้องลองมาทำดิ
ทำไงอ่ะแม่ทำไงหรอ
แม่บอกว่าให้ยกสามก้านให้เหรียญอ่ะมันอยู่ในรูปบ้าน
อืมอย่างนี้ต้องลองหน่อยละ ไงเจ๊
ไม่ใช่เราต้องทำให้มันเป็นรูปบ้านดิ
อ๋อ
ทุกคนคะลองไปหยิบคัตเตอร์บัตที่บ้านมาลองทำดูนะคะถ้าใครทำได้คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ เฮ้ยน้องขยับได้แค่สามครั้งนะ
อ๋อเหรออ๋อ
อ๋อ
นี่ไงเจ๊
ไม่ได้หยิบเหรียญไม่ได้
เหรอ อย่างนี้ต้องใช้สมองซะละ
เออพี่ชิวแล้วพี่ชิวจะกลับกรุงเทพกี่โมงอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาค่าขนมก่อน ประมาณหกโมงพี่ก็กลับแล้ว
เออวันนี้มันให้ขนมนี่รออะไรอ่ะพี่ชิวไปดิ
ไปดิ ใครถึงกล่องก็ได้ก่อนเลย พี่ถึงก่อนพี่ต้องได้ก่อนดิเฮ้ย
หนูถึงก่อน
ลบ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 
แม่
แม่
เฮ้ย อะไร โห ตกใจหมด ค่าขนม แล้วทำไมต้องวิ่งอะไรมาขนาดนั้น
อ้าวแม่ก็ใครถึงก่อนก็ได้ก่อนไงหนูถึงก่อน
โหชาบังพี่อ่ะ
ยังไม่รู้กันนะดิ
รู้อะไรแม่
อืมรู้เลย
ถ้าอยากได้ค่าขนมอะไปดูน้ำขิงว่าทำยังไง
ฮะไปหาเจ๊นะ
ใช่ อยู่ในออฟฟิศอะ
บอกออฟฟิศกัน
อืม
จะดูสิว่าใครจะทำได้
น้อง ทำมาหลายรอบแล้วนะ ยังไม่ได้เลย
เจ๊มันไม่ง่ายนะเนี่ย
ลองกันใหม่
โอ้ย นี่สองคนทำไมหัวเป็นงั้นล่ะ
นั่นดิ
ไงหัวเป็นไงหรอ
ใช่หัวเป็นไงหรอ
นึกว่าลังนก
อืมนั่นดิแล้วไปทำมีท่าไหนกันเนี่ยทำไมหัวยุ่งกันขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อสงสัยจะเกาหัวกันเยอะไปหน่อย คิดไม่ออก
คิดอะไรอ่ะเกี่ยวกับค่าขนมใช่ปะ
อืม
ใช่ถ้าอยากได้ค่าขนมอ่ะต้องเล่นเกมนี้ให้ได้ก่อน
เกมอะไรอ่ะ
เออเกมอะไร
ยกคัตเตอร์บัตสามการให้เหรียญอะมันอยู่ในรูปบ้านแบบเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ไม่น่ายาก
เดี๋ยวอย่าพูดอย่างนั้น ถ้าคิดว่ามันง่ายอ่ะหัวน้องกับเจ๊คงไม่เป็นแบบนี้หรอก
ใช่ ดูเหมือนง่ายแต่นั่งทำมาพักหนึ่งแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลย คิดว่าจะทำได้กันเหรอ
อือหือ ของแค่เนี้ยไม่น่ายากหรอกชิต้า
ใช่
ไม่น่ายาก
ปล่อยเขาอะเจ๊เดี๋ยวก็รู้
อ่ะ ไหนๆ พี่ลองหน่อยดิ
นี่ไปเอาคัตเตอร์บัตมาทำใหม่เลยอันเนี้ยเขาคิดกับน้องอยู่
พี่ชิวไปเอาคัตเตอร์บัตใหม่อ่ะมาทำกันดีกว่าทำให้เด็กเขาดู
อืม
อืม
เก่งกันจังเจ๊
เออเดี๋ยวก็รู้
มาชิต้า ทำให้น้องๆเขาดูหน่อย
เอาดิพี่ชิว
มาชิต้า ทำกันลุย
อืม เริ่มจากอันนี้เป็นแบบนี้เป็นตัวหลังคา
อืม
แล้วก็ตรงนี้
ทำอีก เออ
ปึ๊บอ่าเป็นอย่างนี้
แล้วก็ปิด
เฮ้ยได้แค่สามครั้งนะ
สามครั้ง
ลืมลืม
เอาใหม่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 
เอาเอาใหม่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 
คิดว่าง่ายไงเจ๊
นั่นดิ
ป่านนี้ยังไม่มีใครมาเอาค่าขนมเลย สงสัยจะทำกันไม่ได้ ไปดูหน่อยสิ
นี่ฝั่งนี้ดีกว่า
มันไม่ได้อะน้องเนี่ย
นี่
เปลี่ยนเปลี่ยน
อุ้ยขาดหนึ่งอันน่ะ
มันก็ไม่ได้ดิพี่ชิว
เฮ้ย
น้องวาง
ทำไมหัวเป็นอย่างนั้นกันอะ
เป็นไงอ่ะแม่
ใช่เป็นไงอะแม่
อุ้ย ยุ่งกว่าเราอีก
ใช่ไหนบอกว่าง่ายไง
อ๋อ คิดกันไม่ออกซะหัวยุ่งกันเลยเหรอ
ทำไมอ่ะขอยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไหนอะง่าย
ทำให้เด็กดู
นี่ยังทำกันไม่ได้อีกเหรอ ค่อยๆคิดสิ
โอ้โหแม่หมุนทุกทิศแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลย
ใช่แม่
จริงหมุนแล้วหมุนอีกยังทำไม่ได้เลยแม่
ใช่แม่มันทำได้จริงเหรอ
จริงสิ ค่อยๆคิด ค่อยๆวาง เดี๋ยวมันก็ทำได้
เฮ้ย ชิดา พี่ว่าพี่เริ่มคิดออกละ
ไหนพี่คิวคิดออกอะทำไงทำเลย
นี่ เราเอาก้านนี้ ล้อมเหรียญเอาไว้ แล้วก็เอาก้านนี้ตั้งเป็นกำแพง แล้วก็เอานี้ขยับเข้ามา เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยจริงด้วยแต่มันกลับหัวได้ไหมแม่
เออ ได้
ไหนไหนไหน
นี่ไง
โอ้เหรียญอยู่ในบ้านแล้วจริงด้วย
แล้วพี่ชิวทำไงอ่ะ
ทำไงเหรอ เออ ชี้หายแล้วลืม
อ๋อ ฟุกเหรอ ถ้าฟุกอดนะ
ไม่ได้ฟุกแม่ทำได้จริงๆชิต้าตั้งใหม่ดิ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พี่ชิวถ้าฟุกนี่อดเลยนะ
เออไม่ฟุกหรอกดู ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเอาก้านนี้ มาล้อมเหรียญไว้ แล้วก็เอาอันนี้ให้มันกำแพง แล้วก็ขยับมา นี่ไงไม่ฟุก
เออใช่จริงด้วยแม่ไม่ฟุก
ใช่ไม่ฟุก
ค่าขนมของเราแม่
ถ้าไม่ฟุกก็เอาไปเลย
โอ้ยสองพัน
เฮ้ยพี่ชิวอย่าบีด
จะไปไหน
เออพี่จะไปหยิบโทรศัพท์โอนให้พวกเราไง
โทรศัพท์พี่ชิวอยู่นี่
อุ้ยเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเออเออมาโอนก็โอน
ด่วนเลยด่วนเลย